สำหรับใครยังไม่เคยเห็นตั๊กแตนออกไข่นะครับ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ นี่ ตอนนี้เขากำลังจะออกไข่นะครับ ซึ่งเขาจะออกไข่ใต้ดินทรายนะครับ ผมครับ เขาจะออก3ครั้งแล้วเขาจะหมดอายุไข่นะครับ ก่อนที่เขายังไม่ออกไข่นะครับ เขาก็จะ ขึ้นแบบนี้นะครับ ผสมพันธุ์กันเป็นจับเป็นคู่ๆนะครับ นี่นะครับ ตั๊กแตนนะครับ พร้อมกรงนะครับ นี่หญ้าที่เราเอาให้กินนะครับ ตัวนี้เป็นหญ้าอะไรพี่
หญ้าหวาน
เป็นหญ้าหวานนะครับ เพื่อเพิ่มวิตามินให้ตั๊กแตนเจริญเติบโตได้เร็วมากนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังให้อาหารนะครับ โดย ง่ายๆเลยนะครับ คือทิ้งหญ้าตัดหญ้าปลูกหญ้าง่ายๆนะครับ แล้วก็ เอาเข้ามาสอด นี่นะครับ ตัวนี้มันเป็นมุ้งลวดวะพี่
ไอ้ตะข่าย กันแมลง
ตัวนี้มันเป็นตาข่ายกันแมลงนะครับ สั่งทำโดยพิเศษนะครับ โดยจะมีซิปนะครับ ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ถ้าเราเลื่อนซิปออกมา มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชม
กันแมลง
สำหรับอยู่ในตะข่ายกันแมลงของเรานะครับนี่เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมจะให้ถ่ายให้ดูช้าๆเลยครับ นี่ ตั๊กแตนก็กำลังเตรียมจะจับคู่ครับ ครับ โดยเราเอาหญ้านะครับ นี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับ เลี้ยงง่าย ๆ ตัดหญ้านะครับ ให้เขากินเองเลยนะครับ หรือจะเอาพวก ใบกล้วยก็ได้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตอนนี้เขาก็กำลังจะจับคู่นะครับ เตรียมที่จะวางไข่ครับ นี่ครับวางไข่ยังไง เราก็เอาดินทรายมาไว้แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม เขาก็จะ วางไข่โดย เอาไว้ใต้ดินทรายนะครับ ง่ายๆครับ สำหรับเวลานะครับ อยู่ในคอกนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 35-40 วันโดยประมาณนะครับ ท่านผู้ชมดูครับ สำหรับคอกนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณไข่2ขีดนะครับ ซึ่งเราก็ได้ ย้ายออกไปนะครับ ไปอยู่อีกหนึ่งคอกเพราะว่า จำนวนปริมาณตั๊กแตนอยู่คอกนี้มันเยอะเกินไปนะครับ บางทีอาจจะกัดกินกันบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือแย่งอาหารกันด้วยนะครับ สำหรับวิธีการเลี้ยงนะครับก็คือเราจะใช้มุ้งลวดนะครับ กันแมลงพวก แมลงต่างๆนะครับ ที่จะบินเข้ามานะครับทำร้าย ตั๊กแตนเรานะครับ ตัวนี้ก็ ดีไซน์ขึ้นมาโดย พี่ชายผมพี่เขยผมนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ครับคอกหนึ่งก็จะลงทุนไม่เยอะนะครับ ตกประมาณคอกละ 1,000 ถึง 2,000 กว่าบาทนะครับ ตามคอกใหญ่และคอกเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเราก็เวลาเราเอาหญ้าเข้าเราก็ รูดซิปนะครับ แล้วก็ทิ้งให้เขากินเลยนะครับ ก็จะง่ายๆง่ายมากเลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้เขาก็กำลังจะ กินนะครับ กินหญ้านะครับท่านผู้ชมเลี้ยงง่ายๆนะเลยนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ครับ หรือใครไม่อยากทิ้งลงข้างล่างก็ห้อยไว้แบบนี้ก็ได้ครับทำที่ห้อยไว้นะครับ เขาก็จะขึ้นมากินประมาณนี้นะครับ สำหรับบางตัวก็จะออกตัวสีเหลืองๆนะครับ ดูท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มจะหมดอายุไขเลยนะครับ เริ่มจะหมดอายุไขแล้วนะครับ อายุไขของเขานี่คือออกไข่แค่3ครั้งนะครับ ก็จะหมดอายุไขเขาแล้วก็จะ หมดอายุเลยนะครับ แล้วก็ เราก็จะมาทำเป็นอาหารนะครับ <laughs> นี่นะครับ สำหรับคอกนี้ก็เป็นคอกเล็กนะครับ ที่ย้ายออกมาจากคอกที่ผมไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ น้องๆเขาก็จะกินหญ้าประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ บางคู่ก็จะจับคู่ประมาณนี้นะดูครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ หากภาพ อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ทิ้งหญ้าเข้าไปเขาก็จะกินเลยนะครับ เช้าเย็นนะครับผม นี่นะครับ พอเขาจับคู่แล้วถึงเขาจะออกไข่นะครับเขาก็จะเอามาออกไข่อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงดินทราย สำหรับคอกนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่อีกทิศทางหนึ่งนะครับ ก็เตรียมคอกที่เราจะเอาไข่ตั๊กแตนชุดนี้เอามาไว้คอกนี้นะครับ คอกนี้ก็น่าจะประมาณ2ขีดก็จะตกอยู่ประมาณราว 2,000 นะครับ คอกนี้ก็น่าจะขีดหนึ่งหรือขีดครึ่งก็ได้ครับ ประมาณ1,000 กว่านะครับ เบื้องต้นนะครับ ราคาไข่ตั๊กแตนนะครับพูดตรงๆเลยนะครับ คือตกกิโลละ 10,000 บาทนะครับท่านผู้ชม ซึ่งถ้าตีเป็นเงินนะครับ 10,000 บาทนี่ซึ่งมันเยอะมากเลยนะครับ คือ 10,000 บาทนี่เราซื้อมาไม่ใช่เราจะเอามาไว้ในคอกเดียวนะครับ ไม่ใช่นะครับผม คือ คอกนี้นะครับ ถ้าให้ อยู่ในเต็มที่นะครับ เต็มที่เราจะเลี้ยงนะครับ เต็มที่ก็อยู่ประมาณ2ขีดนะครับ เพราะว่าตั๊กแตนนี่ จะออกไข่เยอะมากเลยนะครับ2ขีดนี่ผมคิดว่าเยอะมากเลยนะครับในคอกนี้เราก็ได้ทำการ คัดแยกออกนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด การกัดกันกินกันนะครับ บางที นะครับ นี่นะครับคอกนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ1 ขีดนะครับ1 ขีดหรือ1 ขีดครึ่งนะครับ ก็จะตกอยู่ประมาณต้นทุนไข่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ1 ขีดครึ่งนะครับ เอาง่ายๆนะครับคอกนี้นะครับ ครับ ถ้า เอาเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นแบบ เป็นไข่1 กิโลนี่คือมันได้หลายคอกนะครับ ตอนนี้เบื้องข้อมูลเบื้องต้นผมก็ขออธิบายให้เข้าใจและชัดเจนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะทำไมไข่ทำไมแพงจังเลยนะครับ ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตั๊กแตนเราก็จะประมาณนี้นะครับ เขาก็กำลังจะจับคู่นะครับ จับคู่เสร็จปุ๊บเขาก็จะ เอาไข่มาวางไว้ตรงดินทรายนะครับ อยู่ใต้ดินทรายครับ อายุไข่ก็ออกไข่ได้ถึง3 ครั้งนะครับ ก็จะหมดอายุไข่ หมดอายุไข่ปุ๊บตัวเขาก็จะเหลืองๆประมาณนี้นะครับ ก็จะหมดอายุไข่เขาทันทีนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่สำหรับใครยังไม่เคยเห็นตั๊กแตนออกไข่นะครับ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ นี่ ตอนนี้เขากำลังจะออกไข่นะครับ ซึ่งเขาจะออกไข่ใต้ดินทรายนะครับ ผมครับ เขาจะออก3 ครั้งแล้วเขาจะหมดอายุไข่นะครับ ก่อนที่เขายังไม่ออกไข่นะครับ เขาก็จะ ขึ้นแบบนี้นะครับ ผสมพันธุ์กันเป็นจับเป็นคู่ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับเขาออกไข่เสร็จปุ๊บเขาก็จะเขี่ยดินทราย ประกบไว้นะครับ ไม่ให้ไข่เขา นี่นะครับ ให้ไข่เขา มีอุณหภูมิที่สมบูรณ์นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้คือ วิธีการวางไข่ของเขานะครับ สำหรับใครที่สนอกสนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ อยากจะเอาไปลองเลี้ยงบ้างครับ เลี้ยงง่ายๆครับ ผมติดต่อมาได้เลยนะครับ ชื่อเพจ Facebook นะครับ ชื่อเพจตั๊กแตนหงจ๋าหงนะครับ พื้นที่ที่เราจำหน่ายนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บ้านทุ่งว่าหมู่ 9นะครับตำบลเทศบาลเมืองเจระแมอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ครับ เบอร์โทร 0876464504 นะครับ สวัสดีครับ